สำหรับครั้งที่ 38 นะครับ ก็เป็นการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่ไม่แล้วนะครับ รอบนี้นักเรียน ระวังนะครับ เน้นสีแดงๆเลย ไม่แตกต่างทั้งหมด นะครับ ไม่แตกต่างกันทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น เราคิดแบบนี้ ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือก่อนหน้านะครับ อันนี้คือก่อนหน้า อันนี้ก่อน อันนี้ก็คือ แตกต่างทั้งหมดดีกว่าครูเขียนว่าแตกต่างหมดนะครับ อันนี้อันแรกเนี่ยก็คือแตกต่าง แตกต่าง ทั้งหมด อันนี้คือไม่ทั้งหมด นะครับ เรามาดูก่อนหน้านี้ที่แตกต่างทั้งหมดตรงนี้นะครับ เราสามารถเรียงได้ทั้งหมดกี่แบบ6แบบ นี่คือการเรียงสับเปลี่ยนนะครับ ก็คือหมายความว่าเอา A B C มาเรียงสลับกันนะครับ สลับกัน ก็จะเขียนได้ทั้งหมด6แบบตามนี้เลยนะครับ ซึ่งถามว่าเอาแล้วถ้าสมมติผมอยากเขียน แน่นอนครับถ้านักเรียนอยากเขียนนักเรียนต้องเขียน A ก่อนถูกไหมคือต้องเขียนเป็น3หลักนั่นแหละนะครับ หลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่1หลักที่1เป็นอะไรได้บ้างครูขออนุญาตเขียนไปบนหน้าจอเลยนะครับ เอาเป็นตัวใหญ่ๆเลย หลักที่1เป็น A หรือเป็น B หรือเป็น C ก็ได้ถูกไหม พอหลักที่1เป็น A หรือ B ตรงเนี้ยเนื่องจากการเรียงสับเปลี่ยนมันจะซ้ำกันไม่ได้ หลักที่2อาจจะเป็น B หรือ C ทีนี้ถ้าหลักที่1เป็น A หลักที่2เป็น B หลักที่3ต้องเป็น C เท่านั้น ถ้าหลักที่1เป็น A หลักที่2เป็น C หลักที่3ต้องเป็น B เท่านั้น เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ ถ้าหลักที่1เป็น A เป็น B หลักที่2อาจจะเป็น A หรือ C หลักที่3ก็คือตัวที่เหลือ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ A กับ B ก็คือตัวที่เหลือ ผิด นะครับ มันก็กลายเป็นตัวนี้นะครับ อันแรกก็คือ ABC อันที่2ก็คือ ACB อันที่3ก็คือ BAC ไล่ไปถึงสุดท้าย ABA เอ้ย CBA นะครับ อันนี้คือแตกต่างทั้งหมด แต่ทีนี้แล้วถ้าสมมติไม่แตกต่างทั้งหมดล่ะ เราคิดแบบนี้เขาเปรียบเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่าเราเปลี่ยนตัว C เป็นตัว B ถ้าครูเปลี่ยนตัว C เป็นตัว B สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตรงนี้จะกลายเป็น ABB ABB หาย อันนี้สองอันนี้ถือว่าเหมือนกัน หายไปหนึ่ง อันนี้เป็น BAB อันนี้ BBA ถือว่าไม่เหมือนกันนะ ส่วนอันนี้เป็น BAB BBA แต่สังเกตว่าสองอันนี้เป็นไงกัน เหมือนกันอีก นะครับ BAB เหมือนอันบน BBA เหมือนอันล่าง นะครับ มันก็เลยได้มาแค่3แบบเนี้ย นะครับ ดังนั้นการที่เราจะมานั่งเขียนแจกแจงว่าได้ทั้งหมดกี่แบบมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับมันก็ต้องมีสูตรในการคำนวณเหมือนในหัวข้อที่แล้วนั่นแหละ นะครับผมขออนุญาตลบนะ ครับ ดังนั้นมันก็ต้องมีสูตรเหมือนข้อที่แล้วนั่นแหละนะครับดังนั้นในการคิดตรงเนี้ยนะครับ ไม่ยากแค่ดูว่า สิ่งที่เรากำลังคิดเนี่ยนะครับ มีจำนวนสิ่งของที่ซ้ำนะครับมีสิ่งของที่เหมือนกันตรงเนี้ยเหมือนกันกี่ชิ้น เอามาหารครับเอามาหาร นะครับ เหมือนอันนี้ก็บอกว่า n 1เหมือนกัน n 2เหมือนกัน คือแบบนี้นะครับเอาใหม่ มีสิ่งของทั้งหมด n ชิ้นนะครับในจำนวนนี้มี n 1ชิ้นที่เหมือนกันกลุ่มที่1 n 2ชิ้นที่เหมือนกันในกลุ่มที่2นะครับคือหมายความว่า อาจจะมีตัว A เหมือนกันทั้งหมด5ตัวอันนี้คือกลุ่มที่1อาจจะมีตัว B เหมือนกันทั้งหมด6ตัวอันนี้คือกลุ่มที่2ไปเรื่อยๆจนถึงกลุ่มสุดท้ายอาจจะมีตัว Z เหมือนกัน n 3 n 3ตัวนี้ก็คือจำนวนตัวเลขอาจจะมี10ตัวประมาณนี้นึกออกไหม โดยที่ถ้าเราเขียน A ถึง Z เนี่ยนะครับหมายความว่า ตั้งจำนวน n 1 n 2 n 3บวกกันเนี่ยจะต้องเท่ากับจำนวนตัวอักษรทั้งหมดนั่นเองนะครับก็คือเท่ากับตัวนี้ นั้นในการหานะครับในการหาก็จะคิดเหมือนหัวข้อที่แล้วนะครับในหัวข้อ 2.2 นะครับตอนนี้เราอยู่หัวข้อ 2.3 นะครับ จะคิดเหมือนหัวข้อ 2.2 แต่ว่าจะต้องหารด้วยจำนวนสิ่งที่ซ้ำนะครับจำนวนสิ่งที่ซ้ำกี่ตัวก็หารเท่านั้น หารทีละกลุ่มนะครับแบ่งเป็นกลุ่ม มาดูตัวอย่างครับเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ยากนะครับจงหา จำนวนวิธีเรียงตัวอักษรทั้งหมดในคำว่า banana boat นะครับโดย ไม่คำนึงถึงความหมายจะอ่านออกหรือไม่อ่านออกก็ไม่สนใจนะครับ จะเรียงได้กี่วิธีนะครับเมื่อ ข้อ1จัดอย่างไรก็ได้นะครับเราก็ต้องนับเลยว่า ถ้าเราอยากให้จัดอย่างไรก็ได้ก็นับว่ามีกี่ตัวถูกไหมครับ เราคิดเหมือนครั้งที่แล้วนะครับถ้าสมมติครูถามว่ามีตัวอักษรของเราเนี่ยมีครับมี A B C D E F แบบเนี้ย เอามาเรียงอย่างไรก็ได้ก็มันมี1 2 3 4 5 6ถ้าเรียงทั้งหมดก็คือ6แฟกถูกไหม อันนี้คือเรียงทั้งหมดเพราะมี6ที่อ่ะมันมี6ที่ ตำแหน่งที่1เลือกได้6ที่6ตัวอะไรก็ได้ตำแหน่งที่2เลือกได้5ตัวที่เหลือประมาณเนี้ย มันก็ไล่ไปจนถึง6แฟก ถูกไหมไล่จนถึง1นั่นแหละแต่ถ้าครูบอกว่า อ่ะจาก6ตัวนี้เลือกมาแค่3ตัวมันก็เป็น P6 เลือก3นะครับอันนี้พูดในกรณีที่ไม่ซ้ำนะครับกรณีที่ไม่ซ้ำ ทีนี้ข้อนี้เนี่ยนะครับคำว่าเอามาเรียงเนี่ยนะครับก็คือเอามาเรียงทั้งหมดเลย เราก็ต้องดูว่าแล้วทั้งหมดมีกี่ตัวล่ะ ทั้งหมดมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10ตัวนะครับมี10ตัว แต่ว่านักเรียนจะต้องจัดว่าแล้วตัว A มีกี่ตัวนะครับตัว A มี1 2 3 4 A มี4ตัวตัว B มีกี่ตัว ตัว B มีกี่ตัว B มี 1 2 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวอะไรต่อ ตัว N ตัว N ก็มี 2 ตัว นะครับ แล้วก็ตัว O ตัว T อย่างละ 1นะครับ ครบไหม 2 4 6 8 10 ครบนะครับ งั้นเอามาเขียนต่อเลยครับผมเขาบอกว่าข้อ 1 ไม่มีเงื่อนไข เพิ่มเติม อย่างที่กูบอกในการคิดนักเรียน มันยังไงมันก็ต้องเรียงได้10 fac อยู่แล้วเพราะมี10ตัว นะครับ แต่ใน10 fac ตรงนี้นะครับ มันจะไม่ถึง10 fac เพราะอย่างที่กูบอกเหมือนเมื่อกี้เห็นไหม3ตัวเหมือนกันนี่ ข้างบนเรียงได้6แบบ ซึ่ง6แบบตรงนี้มันมาจากคำว่า3 fac 3 fac คือ3คูณ2คูณ1เท่ากับ6ตัวนี้จริงๆมันก็คือ3 fac แต่ว่ามันซ้ำไปกี่ตัว2ตัวมันเลยหารด้วย2 fac มันก็เป็น3คูณ2 fac หารด้วย2 fac ตัดทอนก็ได้3แบบประมาณนี้ นะครับแทนของเราอันนี้ก็เหมือนกันครับมีกี่ตัวให้หารหารอะไรบ้าง หารด้วยตัวแรกก็คือ4 fac เพราะว่ามี A เหมือนกัน ตัวที่2มี B เหมือนกัน2ตัว และตัวที่3มี N เหมือนกัน2ตัว นะครับนี่คือเสร็จแล้ว นะหารด้วยตัวที่3เหตุผลที่เราหารด้วยตัวนี้ที่ซ้ำเพราะว่า A สลับกันเองมันไม่มีผลเหมือนตรงเนี้ย นะครับ ตรงข้างบนตรงเนี้ยถ้าคือเอา B กับ C สลับกันมันก็เป็น CB ถูกไหมครับ B กับ C สลับกันเป็น CB แต่นี้ถ้าคือสลับกันมีผลไหม A B B อ้าวก็เหมือนเดิมนี่ดังนั้นมันสลับกันไม่มีผลเลยต้องหารนะครับต้องหารทิ้ง ข้อที่2บอกว่านะครับจากอักษรทั้งหมด10ตัวตรงนี้นะครับ อักษร ซ้ำตัวเดียวกันอยู่ติดกันคำว่าอยู่ติดกันเป็นแปลว่าอะไร ก็จับมัดไง นะครับเงื่อนไขครั้งก่อนจำได้ไหม จับมัดแล้วนับเป็น1ตัว อักษรซ้ำตัวเดียวกันก็คือเอาตัวที่ซ้ำนะเอาตัวที่ซ้ำมามัด นะครับ ดังนั้นหมายความว่าพอเรามัดได้กี่มัดล่ะมัดได้3มัดแล้วมีทั้งหมดกี่ตัว ไม่ใช่3ตัวนะ5ตัว นะครับ งั้นเราก็จะสามารถเรียงได้แค่5 fac แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องคูณด้วยที่มัดไว้ด้วยก็คือ4 fac จริงๆไม่ต้องเขียนเครื่องหมายคูณก็ได้เนาะในลักษณะแบบนี้นะครับ5 fac แล้วก็ต่อด้วยที่มัดไว้ก็คือ4 fac 2 fac 2 fac แต่อย่าลืมเราพูดถึงเรื่องที่ซ้ำมันก็ต้องหารด้วยจำนวนตัวที่ซ้ำก็เป็น4 fac 2 fac 2 fac คือลักษณะของข้อนี้นะครับข้อนี้ โดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่ตัวส่วนก็จะเหมือนเดิมตลอดนะครับแต่อาจจะมีบางข้อนะครับอาจจะมีบางข้อที่ตัวส่วนไม่เหมือนเพื่อนอยู่ นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ถ้าเราตัดทอนมันก็คือ5 fac นี่แหละ ดังนั้นในลักษณะข้อที่ติดกันตรงเนี้ยนะครับ มันเปรียบเสมือนว่า มันสลับกันเองมีผลไหมข้างใน มี A กัน4ตัว สลับกันไปก็เหมือนเดิม A 4ตัวดังนั้นจริงๆบางครั้งเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอักษรที่ซ้ำกัน แล้วก็บอกว่าไอ้ตัวที่ซ้ำกันอยู่ติดกันเนี่ยนะครับ เราคิดเฉพาะแบบนี้ เราคิดแบบเฮ้ยตัวนี้ แล้วเราไม่ต้องไปคิดในที่มัดก็ได้ เพราะการคิดในที่มัดมันก็ไม่มีผลอะไรถูกไหม ก็เสร็จแค่นั้นเลยนะครับ ก็ได้ แต่ถ้าเพื่อความเข้าใจนะครับ เพื่อไม่ลืมในหัวข้อที่แล้ว เราก็ต้องมาคิดที่มัดนะครับ แล้วก็หารทิ้ง นะครับ แล้วก็ตัดทอนกัน ก็เหลือ5 fac ก็ต่อไปบอกว่า อะไรอยู่ติดกัน A B C นี่ A อยู่ติดกันดังนั้นมัดเฉพาะ A นะ มัดเฉพาะ A เพราะ A นับเป็น1ตัวดังนั้นตรงนี้มีกี่ตัว A นับเป็น1นี่2 4 6 7 7ตัวนะครับ ก็เป็น7ตัว7ตัวต้องเป็น7 fac ครับนักเรียน แล้วมัดไว้กี่ตัว มัดไว้4ตัว4 fac แล้วอย่าลืมหารนะครับ หารด้วยตัวเดิมครับ หารด้วย4 fac 2 fac 2 fac นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็น4 fac เหมือนเดิม อันนี้ก็2 fac 2 fac เหมือนเดิม นะครับ ข้อต่อไปบอกว่า A อยู่ตัวแรก B อยู่ตัวสุดท้าย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นักเรียน ครูอยากให้พวกเราคิดแบบตำแหน่งแรกคูณกับตำแหน่งตรงกลาง ตำแหน่งตรงกลางค่อยว่ากัน ตำแหน่งสุดท้ายประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตำแหน่งแรก อันนี้คือท้าย อันนี้ตรงกลาง ตรงกลางไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ หมายความระหว่างนะทุกตัวเลยนะครับ ระหว่างทุกตัวเลย นะครับ ตัวแรกเราอยากได้ตัว A ถูกไหม แสดงว่าตัวแรกเลือกได้กี่แบบ เลือกได้แค่แบบเดียว ก็คือต้องเป็นตัว A ไง ตัว A มันก็มี4ตัวก็จริง แต่ว่ามัน เราต้องเข้าใจแบบนี้ว่าตัว A มี4ตัว แต่ว่า มันเหมือนกันทั้ง4ตัวไง ดังนั้นมันก็คือแบบเดียวนั่นแหละนะครับ ต่อไป กูยกขึ้นนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะมีตัวหารนะครับ จะมีตัวหาร นะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายตัว B ตัว B มี2ตัว ก็ไม่ว่าตัว B ตัวแรกหรือตัว B ตัวหลังนะครับ ยังไงมันก็2ตัวเท่าก็เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็เลยเลือกยังไงก็เป็นตัว B นะครับ ก็เลือกได้แค่แบบเดียว นะครับดังนั้นตอนนี้ตัว A เราโดนเลือกไปแล้ว ตัวหนึ่งก็เหลือ3ตัว B เลือกไปแล้วตัวหนึ่งก็เหลือ1ดังนั้นตรงกลางก็จะเหลือกี่ตัว 3บวก1เป็น4เป็น6เป็น7เป็น8นั้น จริงๆก็8ตัวนะครับก็คือ10ลบไป2นั่นแหละนะครับทั้งหมด10ตัว หายไป2ตัวแล้วตรงกลางมี8ตัวก็ต้องเป็น8 fac ถูกไหมครับ8 fac แต่ทีนี้ตัวหารข้อนี้แหละจะไม่เหมือนเพื่อนเพราะว่า ใน8ตัวเนี้ยตัว A เหลือแค่3ตัว ตัว B ไม่ซ้ำแล้วนะเพราะตัว B เหลือตัวเดียว ตัว N เหลือ2ตัว นะครับ แค่นี้ นะครับ ต่อไป A อยู่ตัวแรกและตัวสุดท้ายโอเคนะครับอันนี้นักเรียนในตัวแรกกับตัวสุดท้ายของเราตรงเนี้ยนะครับมันมี3ตำแหน่ง นะครับตำแหน่งแรกตำแหน่งกลางและตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ตำแหน่งแรกเป็นตัว A ก็จะเลือกได้แบบเดียวตำแหน่งสุดท้ายก็เป็นตัว A ก็เลือกได้แบบเดียว ดังนั้นเมื่อกี้ของ A ของเราเนี่ยนะครับ ใช้ไปกี่ตัวละ ใช้ไป2ตัวก็จะเหลือ2นะครับก็ยังเหลือ8เหมือนเดิมเนาะนะครับอันเนี้ยเพราะว่าจาก10หายไป2ก็เหลือ8นั้น8ตัวตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น8 fac 8 fac ที่นี้มีอะไรบ้างที่ซ้ำกันมี A 2ตัว มี B 2ตัว มี N 2ตัว นะครับ แล้วก็ที่6นะครับ ตัวอักษรตัวแรกและตัวสุดท้ายเป็นอักษรเดียวกัน อักษรตัวแรกและตัวสุดท้ายเป็นอักษรเดียวกันตรงนี้นักเรียนจะต้องแยกนะครับดังนั้นการจะเป็นตัวแรกหรือตัวสุดท้ายต้องเป็นตัวที่ซ้ำเท่านั้น O จะเป็นตัวแรกไม่ได้เพราะ O มีแค่ตัวเดียว ถูกไหมครับนักเรียนต้องแยกเป็นกรณีที่1มันมีตัวซ้ำกี่ตัวล่ะ3ตัวกรณีที่1ตัว A เหมือนกันกรณีที่2ตัว B เหมือนกันกรณีที่3ตัว N เหมือนกันนะครับ B กับ N อ่ะจะเหมือนกันเพราะว่าจำนวนตัวก็เท่ากันนะครับแน่นอน อันดับแรก ตัว A เราคิดไปแล้วเมื่อกี้ในข้อที่1นะครับในข้อที่1หรือในข้อที่5ขอโทษ ตัว A เหมือนกันตรงนี้แสดงว่า มันก็ขึ้นด้วย1จบด้วย1ถูกไหมครับตรงกลางก็ต้องเป็น8 fac แล้วหารด้วย2 fac 2 fac 2 fac เหมือนข้อที่5นะครับ ตัว B เหมือนกันก็ ขึ้นด้วย1ลงด้วย1เหมือนกัน ตรงกลางก็จะมี8ตัว8 fac แต่ใน8 fac ตรงนี้นะครับ ตัว B เนื่องจากไปทำหน้าที่ด้านหน้าและทำหน้าที่ด้านหลังดังนั้นตัว B หมดแล้ว นะครับตัว B หมดแล้ว นะครับ ก็จะเหลือแค่ตัว A 4ตัว กับตัว n อีก2ตัว นะครับ ตัว n ทำหน้าที่ด้านหน้ากับทำหน้าที่ด้านหลัง นั้นตัว n หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับหมดแล้วก็จะเป็น8 แฟกส่วนด้วยตัว a กับตัว b นะครับก็เอาทั้งหมดนี้มา บวกกัน เพราะเราคิดเป็นแยกกรณีไงนะครับกรณีที่1กรณีที่ a อยู่หน้าและ a อยู่หลัง ได้กี่ตัวหามากรณีที่2กรณีที่ b อยู่หน้า b อยู่หลัง นะครับทั้งหมดเลยได้กี่ตัวหามากรณีที่3 n อยู่หน้า n อยู่หลังซึ่งมันเท่ากับ b อะไรเพราะว่าจำนวนของเขาเท่ากัน นะครับได้กี่ตัวหามาก็นำทั้ง3ตัวนี้ มาบวกกันอีกทีหนึ่งนะครับมาบวกกันอีกทีนึง โอเค นะครับก็เขียน จริงๆก็ควรจะเขียนต่อไว้แบบนี้นะครับว่า บวกกันก็จะได้เป็นนะครับดังนั้นคำตอบก็จะเป็น8แฟก ส่วนด้วย2แฟก2แฟก2แฟก บวกกับ8แฟกส่วนด้วย4แฟก2แฟก แล้วก็บวกกับตัวมันเองนั่นแหละอีกตัวนึงนะครับตัวนี้อีกตัวนึง นะครับหรือก็คูณ2ไปก็ได้นะครับการที่บวกกัน2ตัวก็คือคูณ2ตรงนี้ไม่ต้องเขียนแล้วตัวหลัง นะครับเพราะมี2ตัวก็คูณ2ได้เลยนะครับผม อันนี้คือคำตอบข้อที่6นะครับ สำหรับข้อที่ อันตัวอย่างที่1นะครับอ๋ออันนี้ครูลืมเปลี่ยนตัวเลขเนาะนะครับเป็นตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2แป๊บหนึ่งนะครับผม แค่เลขนิดนึง นะครับโอเค 1 2 3มาดูข้อตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2ตรงนี้นะครับก็บอกว่า มี2ตัวอย่างนะครับ มีหนังสือคณิตศาสตร์แตกต่างกันนะครับแตกต่างกัน5เล่ม วิทย์แตกต่างกัน3เล่ม คำว่าแตกต่างกันคือไม่ต้องหารนะนักเรียน นะครับย้ำ และตรงนี้ไม่แตกต่างกันอันนี้สีเขียวคือไม่ต้องหาร แต่สีแดงคือไม่แตกต่างกันก็จะเหมือนลักษณะ ข้างบนเมื่อกี้แหละนะครับแสดงว่าคณิตกับวิทย์เมื่อกี้วิคณิตอะไรนะ คณิตกับวิทย์เมื่อกี้เปรียบจะเหมือนตัว O กับตัว T นี่แหละแต่ภาษาไทยเนี่ยเปรียบเสมือนตัวอักษรที่ซ้ำนะครับเหมือนกันแนวคิดเหมือนกันเลย นะครับ เราก็คิดเลยคณิตเนี่ยก็เหมือนเปรียบเหมือนตัวมีตัวคอควายเนี่ยนะครับ5ตัว แต่ว่าอันนี้เราต้องมองไม่ซ้ำนะไม่ซ้ำนะ คณิต5เล่มอาจจะเป็นคณิตม.1 ถึงม.5 วิทย์3เล่ม นะครับ แล้วไทย6เล่มนะครับระวังนิดนึงไทยนะครับขีดใต้ไว้ด้วย ซ้ำนะครับตัวนี้คือซ้ำตัว2ตัวหน้าไม่ซ้ำนะครับ ทีนี้ข้อแรกบอกว่า เรียงอย่างไรก็ได้นะครับจัดเรียงทั้งหมดเลยนะครับอย่างไรก็ได้แน่นอนครับทั้งหมดมีกี่เล่มล่ะ5บวก3 8 8บวกอีก6เป็น14ดังนั้นทั้งหมดได้14แฟก แต่อย่าลืม ถ้ามีซ้ำไม่หารถ้าไม่ซ้ำเลยไม่ต้องหารเหมือนตัวอย่างเหมือนหัวข้อที่แล้วนะครับแต่ข้อนี้ไม่แตกต่างกันทั้งหมดก็ต้องหารที่ซ้ำครับซ้ำเฉพาะไทย6เล่ม เสร็จ นะครับ อันที่2ครับอันที่2บอกว่าคณิตศาสตร์อยู่ติดกัน จับอะไรมัด จับคณิตมัด ก็แสดงว่านับคณิตเป็น1นั้น1บวก3เป็น4บวก6เป็น10เล่ม นะครับ10เล่มก็คือ10แฟกและอย่าลืมคูณกับที่มัดไว้ด้วยก็คือ5แฟก นะครับหาร คือจริงๆตามความหมายนะหมายความว่าใน10เล่มนี้มีตัวที่ซ้ำอยู่6ก็หาร6แฟก นะครับแต่ว่าโดยปกติเราก็จะหารยาวลากหารยาวคลุมมาตลอดนั่นแหละนะครับเพื่อ ง่ายในการคำนวณด้วยนะครับหาร6แฟก นะครับ คณิตอยู่แยกกันหัวข้อนี้นะครับเมื่อกี้ตัวอักษรเราไม่พูดถึงการแยกกันเนาะนะครับถ้าคณิตอยู่แยกกันทำไงแล้ววันก่อนจำได้ไหม เอาออกไปก่อนนะครับแยกกันเอาออกไปก่อน เอาออกไปก่อน นะครับก็จะเรียงแค่นี้ก่อน9เล่ม นะครับ9เล่มนี้ก็จะเรียงได้หมด9แฟก นะครับ แล้วแทรกครับตัวนี้ค่อยแทรกเข้ามา ซึ่งอย่างที่กูบอกการจัดไป9เล่มเนี่ยมันจะมีช่องว่างตั้งแต่ช่องหน้าสุดระหว่างเล่มแล้วก็ช่องหลังสุดตรงเนี้ย มันจะมี10ที่เราเลือกให้คณิตศาสตร์5ที่ นะครับ นี่คือในกรณีที่แตกต่างกันทั้งหมดถ้าไม่ซ้ำกันเลยจบแค่นี้ แต่พอมันแตกต่างไม่หมดตรงเนี้ยเรามาดูว่าอ๋อใน9เล่มตรงเนี้ยมีซ้ำนะเมื่อกี้ต้องหารด้วย6แฟกแต่ว่าเราลากหารยาวมาเป็นแบบตัวนี้นะครับเราลากหารยาวมา ก็จะหารด้วย6แฟก นะครับ ต่อไปคณิตศาสตร์ อยู่เล่มแรกและเล่มสุดท้าย ตรงนี้มันจะแตกต่างกับตัวอักษรเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยตัวอักษรที่เรามาไว้ตัวแรกกับตัวสุดท้ายตรงเนี้ยนะครับมันเป็นตัวอักษรที่ซ้ำมันเลยเป็นได้แค่แบบเดียว นะครับแต่ของเราคณิตศาสตร์มีกี่เล่ม5เล่ม5เล่มนี่เหมือนไหมไม่เหมือนดังนั้น ตรงนี้นักเรียนระวังนิดนึงนะครับเล่มแรกตรงกลางแล้วก็เล่มสุดท้ายของเราเนี่ยนะครับ นักเรียนจะต้องรู้ว่าคณิตศาสตร์5เล่มนี้แตกต่างกัน ดังนั้นตำแหน่งที่5ตรงนี้นะครับตำแหน่งด้านแรกตรงนี้ เลือกได้5แบบนะครับ เลือกได้5แบบ เพราะคณิตเราไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ข้างหลังสุดเลือกได้4แบบที่เหลือ4เล่มที่เหลือ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเหลือ เนื่องจากคณิตใช้ไปแล้ว2ถูกไหม ก็จะเหลือเท่าไหร่เหลืออีก3นะครับก็จะเหลือทั้งหมดกี่เล่ม3บวก3ได้6 6บวก6 12เล่ม นะครับอันตรงกลางตรงนี้ก็คือ12เล่มคือ12แฟกนะครับเพราะ12เล่ม แล้วใน12เล่มนี้มีซ้ำอยู่6แฟกนะครับมีซ้ำ6เล่ม หรือบางคนอาจจะตอบแบบนี้นะครับบางคนอาจจะเขียนแบบนี้ก็คือ มองว่าโอเคคณิตศาสตร์อยู่เล่มแรกและเล่มสุดท้ายแสดงว่านักเรียนเลือกเป็น P5 เลือก2แล้วคำว่า P5 เลือก2ก็คือเลือกทั้งเล่มแรกและเล่มสุดท้ายไปแล้วนะ ดังนั้นเหลือตรงกลางก็คือคูณกับ12แฟกส่วนด้วย6แฟก นะครับอันนี้คือตรงกลาง นะครับคือหมายความว่าไอ้2ตัวเนี้ย ก็คือตัวนี้เลย นะครับ ต่อไป นะครับข้อที่5บอกว่าไทยเนี่ยอยู่เล่มแรกกับเล่มสุดท้าย นะครับ ไทยเป็นตัวที่3ดังนั้นนักเรียน ในการ เขียนตรงเนี้ยไทยมี6เล่มก็จริงแต่มันเลือกเหมือนกันอ่ะมันก็คือได้แค่แบบเดียว นะครับมี6เล่มแต่มันก็คือแบบเดียวอ่ะนะครับเหมือนกัน ไม่ว่าจะเลือกเล่มไหนมันก็ออกมาเหมือนผลลัพธ์เหมือนเดิม นะครับเหมือนครูบอกว่าครูมีตัว A ทั้งหมด3ตัว ให้นักเรียนเอาตัว A มาไว้ด้านหน้าถามว่านักเรียนเอาตัว A ตัวแรกตัว A ตัวที่2หรือตัว A ที่3มาใส่มันก็คือ A เหมือนกันถูกไหม นะครับ ฉะนั้นภาษาไทยของเราเนี่ยนะครับก็จะเหลือ กี่เล่ม เหลือ4เล่ม ก็จะกลายเป็น8บวก4เป็น12เล่ม นั้นตรงกลางก็คือ12แฟก แต่ใน12เล่มตรงนี้มีซ้ำแค่4เล่ม ซ้ำแค่4แฟกนะครับ นั้นจริงๆผลลัพธ์ก็คือ12แฟกส่วนด้วย4แฟก นะครับ โอเคก็หลักการประมาณนี้นะครับลองวิเคราะห์ดู นะครับการบ้านก็2ข้อนะครับ2ข้อ โอเคก็ลองฝึกทำดูนะครับเหมือนถ้าเป็นตัวอักษรนักเรียนก็ต้องแยกก่อนว่ามีตัวอักษรอะไรบ้างนะครับถ้าเป็นตัวหนังสือนะครับก็ต้องดูอะไรเหมือนกันนะครับ คำว่าเหมือนกันนี่คือต้องหารนะแตกต่างกันคือไม่ต้องหารนะครับย้ำเมื่อกี้ข้างบนครูเขียนคำว่าเหมือนกันเนี่ยแต่ครูใช้คำว่าไม่แตกต่างกันก็คือเหมือนกันนั่นแหละนะครับ โอเคลองฝึกทำดูนะครับ มีข้อสงสัยก็สอบถามได้เลยนะครับสวัสดีครับ